ใครจะไปคิดว่าแค่กล้องจูบในคอนเสิร์ตสุดโรแมนติกของ Coldplay จะกลายเป็นระเบิดลูกใหญ่เขย่าวงการเทคโนโลยีระดับโลก เอาละครับผู้ชม คลิปไวรัลที่ถ่ายคู่รัก ซึ่งกลายเป็นคู่ดราม่าแห่งปี จับภาพ ซี อี โอ ใหญ่ แห่งบริษัท Astronomer อย่าง Andy Byron กำลังกอดกลมอยู่กับหญิงสาวสวยลุคผู้บริหารที่ชื่อว่า Kristin Cabot กลางสนามกีฬา Gillette Stadium ขณะชมคอนเสิร์ต Coldplay พร้อมเพลงรักบาดใจที่ลอยมาอย่าง Fix You แล้วเรื่องมันก็ไม่ใช่แค่จับมือกันเฉยๆ เพราะหลังกล้องจับ ทั้งคู่หันขวับมองหน้ากันราวกับรู้ว่างานเข้าแล้ว รีบเบือนหน้าหนีกล้องทันที ระหว่างเพลงรักสุดคลาสสิก Kiss Cam ปรากฏภาพของชายหญิงกอดกันแน่นจนดูสนิทกว่าปกติ ท่ามกลางเสียงเชียร์จากแฟนเพลง Coldplay และนาทีทองนั้น กล้องก็จับ Andy Byron กับ Kristin Cabot แห่ง Astronomer ภาพนี้ไม่ได้แค่ติดจอ แต่ติดตาคนทั้งสนาม และถูกอัดคลิปส่งไปทั่วโซเชียลในภายในไม่กี่ชั่วโมง แอนดี้ไม่ใช่ ซี อี โอ ทั่วไป เขาเป็นผู้นำบริษัทดาวรุ่งในวงการ Data Infrastructure อย่าง Astronomer ที่เพิ่งรับทุนซีรีส์ D ไปหมาดๆด้วยมูลค่ากว่า เจ็ดร้อย ล้านดอลลาร์ แอนดี้ดำรงตำแหน่ง ซี อี โอ ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม และมีชีวิตครอบครัวแสนอบอุ่นกับภรรยาและลูกสองคน หรืออย่างน้อยมันเคยเป็นแบบนั้น เพราะหลังเหตุการณ์ Kiss Cam ภรรยาของเขาก็ลบคำว่าไบรอนออกจาก Facebook ทันที นั่นคือสัญญาณที่ชาวเน็ตแปลได้ว่า ไม่ใช่เรื่องเข้าใจผิดแล้วล่ะ คริสตินคือ Chief People Officer หรือหัวหน้าฝ่ายบุคคลของบริษัทเดียวกัน Astronomer เธอจบรัฐศาสตร์จาก Gettysburg College และมีประสบการณ์เกือบ ยี่สิบห้า ปีในสายงาน เอช อาร์ ก่อนหน้านี้เคยแต่งงานกับเคนเนส ทอนบี้ แต่หย่ากันเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง นั่นหมายความว่าเธอโสด แต่คำถามคือฝ่ายชายละโสดด้วยหรือเปล่า คริสมาร์ตินนักร้องนำวง Coldplay เห็นเหตุการณ์บนจอและพูดติดตลกกับผู้ชมทั้งสนามว่า โอ้โห สองคนนี้เขินกันสุดๆ หรือมีอะไรลึกซึ้งกว่าเพื่อนร่วมงานกันนะ เสียงหัวเราะปะทะเสียงโห่ฮา แต่แฟนคลับบางคนเริ่มสงสัยว่าทำไมต้องรีบหลบหน้ากล้องขนาดนั้น ชื่อของแอนดี้ไบรอนกลายเป็นเทรนด์ฮิตบน Google และ X หรือ Twitter มีการสร้างมีมล้อเลียน เขียนบทกลอนใส่ชื่อเขา และแม้กระทั่งเปิดตลาดเดิมพันว่าเขาจะลาออกไหม บางโพสต์ว่า เมื่อคุณเป็น ซี อี โอ และคิดว่ากล้องจะไม่จับคุณ แต่จับได้มากกว่าที่คิด บางว่าความรักคือเรื่องส่วนตัว แต่ถ้าเกิดบนเวทีสาธารณะก็ต้องรับแรงสั่นสะเทือนให้ไหว ผลกระทบไม่ได้อยู่แค่ในโซเชียล ภายใน Astronomer เองเริ่มมีพนักงานอดีตและปัจจุบัน พูดถึงวัฒนธรรมองค์กรที่ CEO กับฝ่าย HR ใกล้ชิดกันเกินไป บางคนบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องส่วนตัว แต่เป็นภาพสะท้อนของอำนาจและความสัมพันธ์ที่อาจขัดจริยธรรมองค์กร ประเด็นที่ทำให้คนไม่เชื่อว่าเป็นเรื่องธรรมดาคือ ท่าทางของทั้งคู่เมื่อกล้องจับ ดูตกใจ รีบปล่อยตัว เบือนหน้า แทบจะหมอบหลบจอ ถ้าเป็นแค่เพื่อนร่วมงานหรือญาติสนิท จะเขินแบบนั้นทำไม บริษัท Astronomer ซึ่งปกติไม่ใช่แบรนด์ mass ในสายตาคนทั่วไป จู่ๆก็ถูกดึงสปอตไลท์เข้าใส่แบบไม่ทันตั้งตัว ชื่อบริษัทกลายเป็นมีมบน Reddit อย่าง Lovernomer หรือ Astronaughty และที่น่าสนใจคือทางบริษัทไม่ออกแถลงการณ์ใด ๆ เลย ทั้ง CEO และ ซี พี โอ เงียบกริบราวกับเรื่องไม่เกิด หลายฝ่ายยอมรับว่าเรื่องนี้ไม่ผิดกฎหมาย แต่ในมุมมองธุรกิจ โดยเฉพาะเมื่อผู้บริหารระดับสูงมีความสัมพันธ์กัน มันสะท้อนวัฒนธรรมที่อาจสร้างความไม่เป็นธรรมในการประเมินผลงาน โปรโมตตำแหน่ง หรือสร้างความอึดอัดให้พนักงานคนอื่น การมีสัมพันธ์ส่วนตัวในที่ทำงานไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่เมื่อหนึ่งคือ CEO และอีกหนึ่งคือ Chief People Officer นั่นคืออำนาจบวกอิทธิพลที่ควรถูกตรวจสอบ บางบริษัทในซิลิคอนวัลเลย์ถึงขั้นมีนโยบายต้องแจ้งทันทีหากคบกันเพื่อความโปร่งใส เหตุการณ์นี้เป็นมากกว่าเรื่องรักโรแมนติก แต่มันคือภาพสะท้อนสังคมยุคใหม่ ที่การกระทำเล็กน้อยบนพื้นที่สาธารณะอาจกลายเป็นข่าวใหญ่โดยเฉพาะในยุค TikTok ที่ไวรัลไวกว่าแสง และมันทำให้เราเห็นว่าภาพลักษณ์ที่ดีในโลกธุรกิจ อาจพังได้ใน สิบห้า วินาที ชาวเน็ตพากันตั้งคำถามทันที สองคนนี้คบกันลับๆในที่ทำงานหรือเปล่า มีการใช้อำนาจในทางที่ไม่เหมาะสมหรือไม่ Astronomer มีนโยบายเกี่ยวกับความสัมพันธ์ในที่ทำงานไหม สิ่งที่ทำให้เรื่องราวน่าสนใจยิ่งกว่าความรักในที่ลับคือ บทบาทของทั้งคู่ในองค์กร แอนดี้เป็น CEO คริสตินเป็น Chief People Officer กล่าวคือคนที่มีหน้าที่ดูแลความยุติธรรมในองค์กร กลับมาอยู่ในความสัมพันธ์ที่อาจทำให้ทุกอย่างดูไม่เป็นธรรม หลังจากเหตุการณ์ไวรัลนี้เกิดสิ่งที่เรียกว่า Kiss Cam Fallout คือการที่พนักงานเก่าใหม่และรวมถึงแหล่งข่าววงในออกมาพูดถึงแอนดี้ไบรอนอย่างไม่เกรงใจ บางคนอ้างว่าเขาเป็นหัวหน้าที่ดุดัน บงการ และควบคุมทุกอย่างแบบเบ็ดเสร็จ บางคนพูดชัดว่าถ้าเขาอยู่กับคนในบริษัทนี้ มันไม่ใช่เรื่องความรัก แต่มันคือการเล่นเกมอำนาจ ในขณะที่บางกลุ่มออกมาแซวขำๆและมองว่าอาจเป็นความบังเอิญหรือแค่พลาดท่าบนจอใหญ่ แต่อีกด้านก็มีเสียงเรียกร้องให้ Astronomer ตรวจสอบจริยธรรมและความโปร่งใสในองค์กรอย่างจริงจัง สิ่งที่น่ากังวลไม่ใช่แค่เรื่องส่วนตัวของ ซี อี โอ แต่คือความเชื่อมั่นของพนักงาน ความน่าเชื่อถือของผู้ถือหุ้น และชื่อเสียงของบริษัทที่เพิ่งได้ทุนซีรีส์ดี เพราะเมื่อองค์กรที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีระดับโลกเกิดปัญหาจริยธรรมภายใน ทีมลงทุน วี ซี และผู้ถือหุ้นรายใหญ่จะไม่อยู่เฉยแน่ บริษัท Astronomer ยังไม่มีการแถลงการณ์อย่างทางการ แต่เว็บไซต์ของบริษัทปิดคอมเมนต์ และโพสต์ล่าสุดไม่มีการอัปเดตใดๆเลย คนในโซเชียลจึงเริ่มตั้งคำถามว่ากำลังปิดข่าวหรือรอให้ลืม และนี่ก็คือทั้งหมดของข่าวเดือดครับ ขอขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ แล้วเจอกันใหม่กับประเด็นร้อนครั้งหน้า สวัสดีครับ